วันนี้ไม่ได้อะ
วันนี้นะคะมีรถมาใหม่นะคะ เป็นรถคลาสสิกนะคะ รุ่นใหม่เลย สวยงามมากนะคะ มารีวิวให้ดูค่ะ รุ่นนี้เป็น สองจุดสี่ นะคะ จูนสัญญาณก่อนใช้นะคะ เราใส่ถ่านนะคะ มันก็จะกระพริบไฟอย่างนี้ให้ลูกค้าบิดกุญแจค่ะ มันก็จะจูนสัญญาณเข้าหากันนะคะ มีเสียงสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วอันนี้ก็จะเปิดออกมาเป็นที่ชาร์จนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นเสียงแตรค่ะ นี่เป็นเสียงเพลงที่เซ็ตมาจากโรงงานนะคะ กดจากตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็มีช่องเสียบ usb นะคะ เลือกเพลงได้ค่ะ ถ้าเรากด V ลบค้างไว้นะคะ จะเป็นลดเสียงค่ะ นะคะ มันจะเป็นลดเสียง V บวกค้างไว้เป็นเพิ่มเสียงค่ะ อันนี้นะคะเดินหน้าค่ะ ถอยหลังนะคะ อันนี้นะคะเป็นสวิตช์โยกนะคะ โยกเดินหน้าถอยหลัง feel แบบที่ว่าให้น้องๆไปเล่นหยอดเหรียญที่ห้างเลยค่ะ มีไฟหน้าสวยงามนะคะ แล้วก็ลองรีโมทให้ดูนะคะ เป็นเลี้ยวค่ะ ใช้งานได้นะคะ มีสองสีนะคะ มีเขียวกับแดง สนใจติดต่อเข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ